ของดาวโจนส์ว่าตำแหน่งไหนที่เขาชอบกลับมาในหุ้นนิเคอิเช้านะคะะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันที่ยี่สิบสองนะคะนี่ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบแล้วก็วันที่เก้าตรงข้างหน้าเป็นวันที่ค่ะ วันที่ยี่สิบสอง วันนี้ด้วยนะ <laughs> ผลลัพธ์ เอ่อที่เอามาสอนคือล่าสุดมากเลยค่ะเก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่หกสาม เก้าแปดสี่หกสามก็คือมีสี่กลับมานะคะ มีสี่กลับมา ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ดมีเจ็ดกลับมานะคะ หนึ่งสามสอง หนึ่งสามสองมีหนึ่งกลับมา สามเก้า สี่สามเก้า สี่สามเก้า สี่สามเก้ามีสี่กลับมานะคะ เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดมีห้ากลับมานะคะมาบนมาล่างนะ เก้าหกสาม เก้าหกสามมี เก้าหกสามวันนี้หลุดนะคะ ตัวเลขมีรอบหลุดค่ะ เก้าสามแปด เก้าสามแปด อันนี้หลุดนะคะเอาเรามาดูนะคะ หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดก็คือมีหนึ่งกลับมานะคะ แล้วทีนี้เรามาดูว่า ตำแหน่งไหนของดาวโจนส์ที่เขาชอบมานิเคอินะคะ ส่วนมากตำแหน่งที่ชอบกลับมา จะเป็น ดาวชอบกลับมานี้นะคะจะเป็นร้อย กับ หน่วยค่ะคือ ตำแหน่งนี้ค่ะ เราก็ไล่ลงมา เรามาสังเกตดูว่าตัวที่หลุดนะคะถ้าตัวที่หลุดระหว่างว่า รอบที่หลุดตรงนี้นะเป็นเก้ากับสามตรงนี้แล้วก็เป็นเก้ากับแปด เรามาสังเกตดูตรงนี้ค่ะว่าตำแหน่งที่หลุด ถ้าเช้าไม่มาเขาจะกลับมาบ่ายนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเช้าไม่มาเขาก็กลับมาบ่ายค่ะ อันนี้ถือว่า มีความชัดเจนแล้วก็ สามารถที่จะนำเอาไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับการสามตัวบนของดาวโจนส์ตำแหน่งไหนที่ชอบกลับมาถ้าเกิดว่าหลุดก็คือเราสามารถที่จะตามบ่ายได้เลยนะคะในการที่เราจะ เป็นนักลงทุนในตรงนี้ แล้วทีนี้ มีเก้ากลับมาค่ะลูกบอกว่ามีเก้ากลับมาค่ะ แล้วทีนี้เรามาต่อกันค่ะว่านิเคอิ ปกติของเราตำแหน่งที่เขาชอบกลับมา ในตอน บ่ายเขามาตำแหน่งไหนนะคะอันนี้เรามาดูกันต่อนะคะ เรามาเช็คตำแหน่งของนิเคอินะคะว่า ถ้าเกิดว่าเขากลับมาตอนบ่ายเขาตำแหน่งไหนของเขาชอบกลับมานะคะ เรามาดูอันห้า ห้าสองสี่ห้าสองสี่ ห้าสองสี่ก็คือมีสี่กลับมานะคะ แปดห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดก็คือมีเจ็ดกลับมา ห้าหนึ่ง กลับมาทั้งหนึ่งกลับมาทั้งห้านะคะตรงนี้ถ้าลักษณะแบบนี้เราสามารถที่จะวิ่งรูดได้เลยนะคะก็คือสอนกันไปหลายรอบแล้วนะคะสำหรับตรงนี้ แล้วทีนี้ก็มาดูว่าสองสี่หก สองสี่หกก็คือ มีสี่กลับมานะคะ ศูนย์ศูนย์ห้าอันนี้คือหลุดค่ะ สองสี่สองถ้านักเรียนที่อยู่ในคอร์สจะรู้นะคะว่าเลขหามจะมาตัวไหนนะคะอันนี้แต่ว่าถ้าสำหรับหน้าเฟซก็ คือคือหลุดนะคะ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ก็คือ มีสี่กลับมานะคะ มีหนึ่งกลับมา ถ้าแบบนี้ก็คือสองตัวอยู่แล้วก็คือคือมีหนึ่งกลับมา แล้วทีนี้เรามาเช็คตำแหน่งกันนะคะว่าสามตัวบนของนิเคอิเช้าตำแหน่งไหนชอบกลับมา บ่ายนะคะคือตัวเลขมีรอบหลุดนะไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะคะตรงนี้คือมีรอบหลุดอยู่แล้ว ไม่มีก็เหมือนเดิมค่ะคือไม่มีใครที่จะคำนวณแล้ว แม้กระทั่งการกลับมาของเขาเองก็เหมือนกันคือไม่มีว่าร้อยรอบจะเข้าร้อยรอบค่ะมีรอบหลุดเก่งแค่ไหนก็มีรอบหลุดค่ะ เรามาดูว่า สามตัวบนของนี้เช้า ตำแหน่งไหนจะชอบกลับมาบ่ายนะคะถ้าลักษณะของ ตัวเลขของนิเคอิเช้าที่ส่งผลต่อนิเคอิบ่ายตำแหน่งที่ชอบกลับมาตรงนี้ พิมพ์มาค่ะใครเห็นว่าระหว่าง ร้อยกับสิบ กับหน่วยตำแหน่งไหนชอบกลับมาค่ะ เราจะได้เข้าใจ ว่าเราเข้าใจตรงกันหรือเปล่า เรามองเหมือนที่ครูสอนแล้วก็เข้าใจหรือเปล่านะคะ เราเห็นว่าสามตัวบนของเช้า ส่งผลถึงบ่ายตำแหน่งไหนชอบกลับมาค่ะ โอ้สิบกับหน่วยค่ะอ้าวร้อยกับสิบค่ะ สิบค่ะอ้าว สิบกับหน่วยค่ะ สิบค่ะ ร้อยกับสิบค่ะ อ่าสิบกับหน่วยค่ะ สิบค่ะหลักสิบค่ะเจ๊ไก่บอกหลักสิบแก้วใจบอกสิบกับหน่วยโอ้สมก็เป็นนักเรียนในคอร์ส <laughs> สิบค่ะ อ่า เรามา ทุกคน สิบกับหน่วยค่ะสิบค่ะ เราจะได้เข้าใจนะคะเราจะได้เข้าใจตรงกันบางทีเราเราไม่ได้ถามเราก็อาจจะไม่เข้าใจว่ายังไงทีนี้เรามาเฉลยกันเลยนะคะอ่าสิบกับร้อยค่ะสิบกับหน่วยค่ะตำแหน่งที่เขาชอบกลับมาคือสิบกับหน่วยค่ะ เราก็มาดูค่ะอันนี้ก็คือสิบค่ะ ถ้าสิบก็คือสิบแล้วก็ อันนี้คือหน่วยค่ะอ่าหน่วยกลับมา ตรงนี้ก็คือสิบกับหน่วยได้เหมือนเดิมค่ะคือถ้าลักษณะแบบนี้ก็คือกลับมา ตรงนี้ก็เป็นสิบค่ะ ส่วนมากจะเป็นสิบ กับหน่วยค่ะ เราเข้าใจตรงกันแล้วเราก็เอาไปทำสถิติดูนะคะว่าส่วนมากแล้วกำลังวันที่จะชอบเปลี่ยนตรงที่มันหลุดถ้ามันหลุดแล้วเรา มันชอบ หลุดตอนไหนแล้วก็ คือยังไงก็ไม่ขาดทุนถ้าลักษณะแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าสิบหลุดสองคือถือว่าปกติค่ะ ยังไงก็ได้เงิน โอเคค่ะโอ้ขอบคุณทุกคนที่พิมพ์มานะคะเราจะได้รู้นะว่า